หก ด่านใน Squid Game เกมที่ หนึ่ง เกม A E I O U หยุด โดยเมื่อมีเสียงเริ่มประโยคขึ้น มูกุงฮาวา โกซีพีออกซึนิดะ เมื่อจบคำสุดท้ายเมื่อไหร่ ผู้เล่นทุกคนจะต้องหยุดนิ่งห้ามขยับเด็ดขาด ใครที่สามารถวิ่งเข้าเส้นชัย จะเป็นผู้ชนะ เกมที่ สอง เกมน้ำตาลแผ่น กติกาการเล่นเกมน้ำตาลแผ่น ง่ายมากๆ เพียงแค่ผู้เล่นต้องแซะตามรอยปั๊มบนแผ่นของขนมให้ออกมาเป็นรูปภาพที่สมบูรณ์ ไม่แตกหัก เกมที่ สาม เกมชักกะเยอร์ เป็นเกมประเภททีมที่ต้องอาศัยการใช้แรงของผู้เล่น และการใช้สมองทักษะการวางแผน เกมที่ สี่ เกมลูกแก้ว กติกาหลักๆของเกมนี้คือ หากฝ่ายไหนได้ครองลูกแก้วของฝ่ายตรงข้ามได้มากที่สุด ก็จะเป็นฝ่ายชนะ ห้า เกมข้ามสะพานหิน เป็นเกมที่ใช้แรงยืดหยุ่นของร่างกายช่วงขา เพื่อกระโดดไปยังก้อนหิน ทีละก้อนจนถึงอีกฝั่ง เกมที่ หก เกมปลาหมึก